วันนี้วันจันทร์นะคะเรามีหัวข้อ Company Snapshot นะคะจะมานำเสนอวันนี้ขอนำเสนอในส่วนของหุ้น MGT หรือว่า Megachem นะคะ MGT จับเทรนด์รักโลกปั้นธุรกิจเสิร์ฟบล็อกเชนค่ะทุกคนวันนี้เราจะพูดคุยนะคะกับดร.วิทยาอินลานะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัทนะคะ Megachem ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า MGT ค่ะทุกคนน่าสนใจเหมือนกันนะตอนนี้ธุรกิจรักโลกกำลังมาแรงพี่จิมนอกจากนี้ก็ยังมีบล็อกเชนอ้าวมันจะไปเกี่ยวข้องกันแบบไหนยังไงอันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
จ้ะ อ่า ก็น่าคุยนะ
เพราะว่า
อ่า
คือจริง MGT เนี่ยเขาประกอบธุรกิจในส่วนของการนำเข้าแล้วก็จำหน่ายในส่วนเคมีภัณฑ์ชนิดพิเศษนะคะนะแล้วมันจะมาเกี่ยวข้องยังไงขออนุญาตนะคะตอนนี้ผู้บริหารพร้อมแล้วค่ะขออนุญาตต้อนรับนะคะดร.วิทยาตอนนี้อยู่ในสายกับบอลแล้วก็พี่จิมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดร
สวัสดีครับพิธีกรสวัสดีบอลสวัสดีทีมสวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคอันดับแรกค่ะเดี๋ยวบอลขออนุญาตให้ทางดร.นะคะแนะนำก่อนว่า
ค่ะ
MGT ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ทางบริษัทเมกะเคมประเทศไทยจำกัดมหาชนเนี่ยและตัวย่อ MGT เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเราจดทะเบียนมาในตลาดหลักทรัพย์ MAI วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2560 นะฮะปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่
ค่ะ
5 นะฮะเข้าปี
ค่ะ
5 เราก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเคมีนะฮะก็คือเราขายวัตถุดิบ นะให้กับพวกโรงงานอุตสาหกรรมทุกชนิดนะฮะ
ค่ะ
เกือบทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเคมีเรื่องสีเรื่องเคมี ปิโตรเคมีคอลที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดทาง
ค่ะ
ระยองชลบุรี นะครับเคมีอุตสาหกรรม
ค่ะ
ก่อสร้าง นะครับเคมีอุตสาหกรรมทำความสะอาดรถยนต์ผิวโลหะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพวกอิเล็กทรอนิกส์ทำความสะอาดผิวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กาวนะครับ
ค่ะ
หลายๆอย่างแล้วก็บริษัทในเครือก็คือบริษัทเมกะเคมพลัสซึ่ง เมกะเคมถือหุ้น 80% เราก็นำเข้าเอทานอลแปลงสภาพที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายของซาซอลประเทศเซาท์แอฟริกา
ค่ะ
นะฮะนำเข้ามาจากออสเตรเลีย นะครับอันนี้ก็คือเอทานอลแปลงสภาพแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเพิ่ง
ค่ะ
MGT ไปซื้อหุ้นมา 55% ก็คือบริษัท Green Leaf นะเคมีคอลจำกัดนะครับก็คือบริษัทนี้ก็คือทำขายเคมีเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องสำอาง นะฮะเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริมนะฮะอาหาร
ค่ะ
นะครับ พวกนี้เหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือกลุ่มหลักของธุรกิจของในเมกะเคม กรุ๊ปแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นการร่วมทุนกันกับทางญี่ปุ่น นะครับเมกะเคมไทยแลนด์ถือหุ้น
ค่ะ
49% แล้วก็ ฟูจินะฮะกราไฟเวิร์กที่ญี่ปุ่นถือ 51% นะฮะก็มาทำเรื่องของ
อืม ค่ะค่ะ
Explant Graphite นะฮะที่ในเมืองไทยตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ในห้องแลบแล้วส่งตัวอย่างไปไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นเยอรมันนะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในเมืองไทยอันนี้คือกลุ่มของบริษัทของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Megachem Thailand Public Company Limited หรือตัวย่อ MGT ครับ
ธุรกิจค่อนข้างหลากหลายนะคะทำหลายโปรเจกต์เลยก็ว่าได้อะทีนี้แผนปีนี้ค่ะดรเรามีแผนที่จะดำเนินธุรกิจแบบไหนยังไงบ้างในปีเสือปีขาลนี้ค่ะ
ครับ ครับ ปีนี้เนี่ยนะเป้าเราเนี่ยเราตั้งก็คือโตจากปีที่แล้วเนี่ยประมาณทุกๆปีเราจะมาตั้งเป้าไว้ประมาณ
ค่ะ
25%
ค่ะ
นะฮะบวกลบนะฮะธุรกิจโตเนี่ยหลักๆก็คือโตมาจากธุรกิจทางด้านออร์แกนิกก็
ค่ะ
growth ก็คือโตในตัวของมันเอง
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะตัวของ MGT เนี่ยนะฮะปีนี้เราก็ตั้งเป้าปีที่แล้วเนี่ย600กว่าล้านปีนี้ก็น่าจะประมาณ ขอมาโตประมาณทั้ง20กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่จะมาขยายต่อเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะฮะลูกค้าหลายๆเจ้าเนี่ยจาก เกิด แต่ตั้งแต่ต้นปี 2563 นะฮะเรื่องโควิด
ค่ะ
-19 ที่ระบาดไปทั่วโลกแล้วก็มาระบาดในประเทศไทยเนี่ยนะฮะประกอบกับเรื่องของไอ้ตัวพายุหิมะที่เกิดในอเมริกาหรือทั่วโลกโดยเฉพาะในอเมริกามลรัฐไอ้เท็กซัสนะฮะ
ค่ะ
นะครับที่ทำให้การขนส่งเนี่ย นะการผลิตสินค้าเพราะว่าตัวตั้งต้นเนี่ยเท็กซัสก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแหล่งผลิตน้ำมันดิบที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใช่ไหมฮะก็เป็นตัวเริ่มต้นของตัวเคมี
ค่ะค่ะ อืม
นะฮะเกิดการหยุดผลิตไม่ได้นะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรื่องของเรือนะฮะขาดตู้คอนเทนเนอร์ขาดอะไรต่างๆทำให้ทุกอย่าง
ค่ะ อ่า
นะฮะสินค้าเนี่ยต้นทุนแพงขึ้นแล้วก็หา supply เนี่ยยากขึ้นแต่2ปีที่ผ่านมานี่
ค่ะ
MGT เราเนี่ย เราไม่มีปัญหาตรงนี้
อืม
นะฮะลูกค้าในความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็ มาให้ความสำคัญกับการสั่งสินค้าแล้วว่าคุณต้องหนึ่งสินค้าต้องส่งได้ตามกำหนด
ค่ะ ค่ะ
สองนะฮะราคาต้องแข่งขันกันได้
ค่ะ
สามคุณภาพต้องดีอะไรต่างๆตัวนี้และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ
ค่ะ
บริหารจัดการเนี่ยนะฮะถูกต้องหมด นะครับ
ค่ะ
MGT เราเสิร์ฟได้ทุกอย่าง แล้วสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยนะฮะหลังจากการเกิดระเบิดเคมีที่กิ่งแก้วของหมิงตี้เนี่ยนะฮะการเข้มงวดของการนำเข้า
อืม อืม
นะฮะการเก็บสินค้านะฮะโกดังหรือ warehouse ต่างๆตัวนี้มันต้องเก็บตามชนิดของสินค้าเต็มตามจัดเก็บตาม ความอะไรฮะตาม MSDS ของสินค้าเคมีเพราะฉะนั้นสินค้าที่คลาสที่มันอันตรายอย่างเช่นระเบิดอะไรต่างเนี่ยการนำเข้าการขออนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมก็จะยากขึ้นเพราะมาตรฐานของการจัดเก็บบ้านเราไม่ค่อยถูกต้องกันหมด
อ่าค่ะ
MGT ปีนี้เนี่ยเราจะสร้างโรงงานไอ้โกดังที่ถูกต้องให้มันเก็บสินค้าที่คนอื่นเก็บไม่ได้เราจะเก็บตรงนี้ขึ้นมาไงฮะ
อื
อันนี้ก็คือแนวทางของ
มค่ะค่ะ
MGT
ค่ะค่ะ
ที่จะทำในปี 65 นี้ฮะครับ
ค่ะแล้วเทรนในส่วนของการรักโลกล่ะคะเรามีแผนยังไงบ้างคะ
คือตรงนี้เนี่ยนะฮะจากการขายเคมีเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นหนึ่งก็คือว่า เคมีจะทำถ้าทำให้มันถูกต้องมันก็จะเกิดปัญหาน้อยที่สุดแต่ถ้าทำไม่ถูกนะฮะมันก็จะเกิดการปล่อยก๊าซ
ค่ะ
นะฮะคาร์บอนนะคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์หรือแก๊สมีเทนออกมาเนี่ยนะซึ่งตอนนี้เทรนด์ของ
ค่ะ
UN หรือ United Nations หรือว่าตัวของสหประชาชาติเนี่ย นะเขา concern เรื่องของ ทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดภาวะอุณหภูมิของโลกหรือโลกร้อนเนี่ยสูงขึ้น
อืม
ทุกๆปีนะฮะเพราะว่าถ้ามันสูงขึ้นเนี่ยอย่างจะเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมเยอะฝน
ค่ะ
ตกประเทศไทยตกไม่ตรงตามฤดูกาลมีลูกเห็บ นะพายุหิมะที่ไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
นะขั้วโลกเหนือน้ำแข็งละลายออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเกิดจากโลกมันร้อน สาเหตุที่โลกร้อนเพราะอะไรครับเพราะเราปล่อยก๊าซมีเทน
ค่ะ
ออกไปสู่ในชั้นบรรยากาศออก ปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ ไปเป็นเขาเรียกว่าไปบล็อกโอโซนไว้เนี่ย นะครับทำให้เกิดโลกร้อนขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย UN เนี่ยก็มีการประชุมครั้งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยปลายปีที่แล้วที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปประชุม ที่กลาสโก
ค่ะ
นะฮะที่ประเทศสกอตแลนด์เนี่ยเขาเรียกว่า COP 26 เนี่ย
สกอตแลนด์ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ลงสัตยาบันกันเพราะประเทศไทยเป็นสมาชิกของสหประชาชาตินะฮะไป
ค่ะ
90 ประเทศหรือ100 กว่าประเทศเนี่ยไปประชุมกันว่า ในปี 2030 เนี่ยหรือปี 2570 เนี่ย นะทุกประเทศนะในโลกนี้ต้องลดการปล่อยก๊าซมีเทน ออกไปสู่ในชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยชั้นอากาศของโลกเนี่ย นะอย่างน้อยต้องลด 30% เพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ของโลกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเมกะเคมหรือ MGT เราเนี่ยเรามองเห็นว่าการค้าเคมีเนี่ยเราต้องรู้ว่าเคมีเนี่ยต่อไปเนี่ยมันต้องเป็น green แน่นอน
ค่ะ
นะฮะเพราะตอนนี้เรากำลังคุยกับซัพพลายเออร์หลายๆเจ้าแล้วว่าใครที่ผลิต green supplier ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรป เกาหลีใต้จีนตอนนี้เขาก็ให้ความสำคัญ
อืม
โดยเฉพาะทางญี่ปุ่นทางยุโรปอเมริกา
ค่ะ
นะฮะเขาก็เริ่มที่จะผลิตสินค้าเคมีที่เป็น green ขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ MGT เราก็จะมองหาสินค้าตัวนี้เพิ่มมาเสิร์ฟในประเทศไทย และอีกอันหนึ่ง
อืม
นะฮะในชั้นบรรยากาศในประเทศไทยนี่มันมีการทิ้งของเสียมีอะไรต่างๆตัวนี้ขึ้นมาเราจะทำยังไงนี่จะไม่เก็บหมักหมมที่เป็นพวกผักอะไรต่างๆเป็นออร์แกนิกเนี่ยมันเกิดก๊าซมีเทนปล่อยออกไปในสู่ในอากาศ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนของมันก็จะเป็นต้องหาวิธีการกำจัดตรงนี้
อืม
MGT เราก็มีแนวทางที่อยากจะทำพวกนี้ขึ้นมานะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของการรักษา โรคนะฮะให้ไม่โรคไม่ให้ไม่เพิ่มอุณหภูมิ ขึ้นสูงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทุก5 ปีอุณหภูมิมันจะสูงขึ้น
ค่ะ
นะฮะ1 องศาเซลเซียสเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
นะ MGT เราจะช่วยลดการปล่อยมีแก๊สมีเทนออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแนวทางตรงหนึ่งตอนนี้เราเริ่มทำไปแล้วนะฮะเป็นการลงทุนไปแล้วก่อนที่จะเข้ามาเอาบริษัทเข้าไปถือเอาไปทำลงทุนตรงนี้เราก็มีการศึกษามาระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะน่าจะได้เห็นความชัดเจนช่วงไหนคะ
ครับครับ ผมว่าน่าจะประมาณ Q3 Q4 นะฮะ
ค่ะค่ะ
นะคะ
ครับครับ
ได้ข่าวว่าถ้าสารเคมีอะไรที่มันจะค่อนข้างพิเศษเนี่ย
ครับ
margin จะค่อนข้างดีจริงไหมคะ
อะไรนะฮะ
สารเคมีตัวไหนที่เป็นพิเศษทำพิเศษออกมาเพื่อรักโลกทั้งหลายเนี่ย margin จะค่อนข้างดีจริงหรือเปล่าเอ่ย
อันนี้ margin มันอาจจะคือเราของที่แบบหนึ่งคือราคามันจะสูงหนึ่งอันนี้เราจะมีคือ green ที่เราขายในอุตสาหกรรมเนี่ยราคาสูงแต่
ค่ะ
margin อาจจะดูที่ตัวชนิดสินค้าด้วยถ้าเราทำก่อนเราก็ได้ก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมนะครับ
อืมอ่าโอเคก็จะเหมือนจะเป็นเจ้าแรกเป็นผู้บุกเบิกอะไรก็ว่าไปเนาะ
ครับครับ ครับครับแต่ต้องใช้เวลาแต่ว่าไอ้ตัวที่เราจะทำเรื่องของการ
ค่ะค่ะ
ลดแก๊สมีเทนเนี่ยอันนี้เราจะทำประมาณ ช่วง Q3 Q4 ปีนี้อะฮะ
ค่ะอ๋ออ่ะโอเค
ครับ ครับครับ
ทีนี้ธุรกิจโลกใหม่ดิจิตอลออนไลน์บล็อกเชนเรามีความสนใจไหมเราจะเข้าไปจับมันยังไงบ้างคะดร
คือตรงนี้เนี่ยนะฮะผมว่าไอ้ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยคริปโตเคอเรนซีจริงๆบ้านเราเนี่ยไม่เข้าใจว่าคำว่าคริปโตเคอเรนซีมันคืออะไร
ค่ะ
นะฮะคริปโตเคอเรนซีคือมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนกับผมยกตัวอย่างทุกวันนี้เนี่ยที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมาเนี่ย การทำธุรกิจนะฮะมันต้องมีระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะฮะเวลาจะทำการจ่ายเงินทำธุรกรรมมันต้องไปผ่านธนาคาร
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นธนาคารจะเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายการทำธุรกรรมอะไรก็ผ่านธนาคารหมด
ค่ะ ค่ะ
เมื่อผ่านธนาคารปุ๊บเนี่ยนะฮะต้นทุนมันก็อยู่ที่ธนาคารธนาคารเขาจะชาร์จขึ้นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเอกสารทุกอย่างจะอยู่ที่ธนาคารเป็นตัวกลาง
ค่ะ
ซึ่งการที่ธนาคารจะทำได้เนี่ยมันต้องได้อนุมัติจาก ได้ license จากแบงก์ชาติใช่ไหมฮะ นะฮะการทำธุรกรรมตรงนี้แต่ในปัจจุบันนี้และอนาคตเนี่ยผมบอกว่า
ค่ะ
ตัวเรื่องที่จะทำแบบนี้แบบเดิมเนี่ยมันจะไม่ใช่แล้วมันจะหันเข้าไปสู่ในเรื่องของตัวออนไลน์
ค่ะ อืม
ก็คือเรื่องของดิจิทัล นะฮะก็คือคำว่าบล็อกเชน
ค่ะ
พูดง่ายๆคือบล็อกเชนก็คือเหมือนธนาคารนั่นแหละฮะ
อือฮึค่ะค่ะ
นะฮะแต่ มันจะค้าด้วยการใช้คำว่าคริปโตเคอเรนซี คริปโตเคอเรนซีบ้านเรานี่ถือว่าเป็น asset นะครับไม่ใช่เป็นเงินนะฮะ
ค่ะ
เป็นสินทรัพย์ นะฮะเป็นสินทรัพย์ซึ่งสามารถ เอาไป นะฮะไปเปลี่ยนเป็นเงินตราได้ แล้วไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันก็คือเป็น มีทั้ง ด้อยค่ากับเพิ่มค่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่ MGT เราคิดว่าต่อไปนี้เนี่ยนะฮะตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันต้องมาแน่
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสนใจว่าเราจะทำยังไงให้ไปกับเทรนด์อนาคตเราจะเป็นทำเข้าไปค้ากับขออนุญาตกับกลตไหมไปค้าตัวเป็นคริปโตเคอเรนซีเป็นตัวเป็น trader ไหมการค้าขายไหมตรงนี้เราก็กำลังศึกษากันอยู่หรือเราเอาธุรกิจของเราเนี่ยออก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
coin เองแล้วให้ไอ้บล็อกเชนเนี่ยเขาเป็นเรียกไอ้ เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นโทเค็น
อืมเป็นเหรียญเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะเป็นเหรียญออกมาเนี่ยอันนั้นก็คือเป็นแนวทางตรงหนึ่งแทนที่จะเข้าไปเป็นในตลาดหลักทรัพย์เป็น
ค่ะ
IPO แต่เราเข้าไปเป็น ICO ระดมทุนออก coin ของเราเองเนี่ย ในสินค้าที่เราคิดว่าตรงที่เราเห็นว่ามัน จะมีอนาคตตรงนี้
ค่ะค่ะ
อันนั้นก็เป็นแนวทางหนึ่งที่กำลังศึกษากันอยู่
อ๋
นะครับ
อืม
ออ่ะโอเคก็ถือว่าจับเทรนด์โลกใหม่ใช่ไหมคะดร
ครับครับ มันต้องคือทุกวันนี้นะฮะการแข่งขันเนี่ยใครมี
ค่ะ
vision
ค่ะ
นะฮะ vision ว่าเราจะไปยังไงแล้วคุณลงมือทำก่อนนะฮะโอกาสที่คุณชนะมีสูง
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น MGT เราทำธุรกิจเคมีเรามองถึงอนาคตว่าเราจะต้องทำยังไงให้มันเป็น
ค่ะ
Green Industrial ให้ได้
ค่ะ
นะฮะแล้วอะไรที่มันเป็น waste มันเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจะทำยังไงให้มันเป็น green เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลงทุนตรงนั้นครับ
ค่ะ อ๋ออ่ะโอเคพอมองภาพออก
ครับ ครับ
ทีนี้พูดถึง Green Leaf หน่อยค่ะ
ครับ
ช่วงปลายปีที่แล้วเรามีการเข้าไป
ครับ
take over มา ปีนี้จะเห็นภาพของ Green Leaf ยังไงบ้าง แล้วตัวในตัวของบริษัทย่อยนะคะ อีกบริษัทหนึ่งปีนี้จะเติบโตหรือไม่อย่างไรคะ
Green Leaf เนี่ยนะฮะโอกาสโตมันมี
ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันเทรนเรื่องความสวยความงามเรื่องสุขภาพ
อืม ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยที่เราไปซื้อก็คือว่าเรามองว่าอนาคตเนี่ยมันต้องเป็นอย่างเนี้ยความสวยความงามยิ่งคนมีอายุมากขึ้นความสวยความงามต้องมี
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะอาหารเสริมสุขภาพต้องมีนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคนที่อายุเกิน60ปีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยประมาณ12ล้าน13ล้านคน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจากประชากร67ล้านคนเนี่ยผมว่าประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
12-13% ของประชากรไทยแล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ตรงนี้เกิด นะครับ Green Leaf ตอนนี้เราเข้าไปเราก็ไปจัดการเรื่องระบบ นะฮะโครงสร้างเรื่องการใช้ตอนนี้ Green Leaf เนี่ย นะฮะเราก็เปลี่ยนจากโปรแกรม ธรรมดานะ
ค่ะ
ฮะที่เราใช้ตัว Excel พวกอะไรนะฮะที่เราก็มาเปลี่ยนเป็นใช้ตัว SAP เป็น ERP ขึ้นมาเราลงทุนแล้วเราก็
อืม
เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ เปิดมาน่ะปีใหม่เลยเราเริ่มใช้เลย
ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างนี่จะเป็นออนไลน์จะได้เช็คข้อมูลว่า วันนี้กินลิฟขายอะไรได้กำไรเท่าไหร่นะฮะเป็นแบบไหนต่างๆวันนี้เราจะเร็วขึ้นเหมือนกับเราเอาแพลตฟอร์มของ MGT ไปใช้กับ Green Leaf ได้เลย แล้วเราก็ตอนนี้ก็
อืมค่ะ
รับคนรับเซลล์รับอะไรเพิ่มขึ้นมาเพื่อจะขยายตลาด
ค่ะค่ะ
นะครับครับผมตรงนี้ก็คือตัวของ Green Leaf นะครับ
ค่ะค่ะแล้ว
ครับครับผม
เมกะเคมพลัสล่ะคะ
ส่วนตัว ซัพพลายเออร์ที่เมกะเคมมีอยู่ที่เรายังไม่ strong เนี่ยเราก็จะให้ Green Leaf ไปหมดเลยทางด้านพวก cosmetic
อ่าค่ะ ค่ะ
personal care อาหารเสริมพวกอาหารต่างๆเนี่ยเราจะให้
ค่ะ
Green Leaf เป็นคนทำให้หมดเลย นะฮะ
อืมค่ะค่ะ
ไอ MGT ก็จะเน้นเรื่องของตัวอุตสาหกรรมนะฮะเป็นหลักครับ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 ผม
ค่ะ ค่ะ ตัวเมกะเคมพลัสล่ะคะ
เบคเคมพลัสจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตัวเรื่องของตัว
เอทานอลใช่ไหมคะอ่ะค่ะ
เอทานอลแปลงสภาพ นะฮะแต่เอทานอลแปลงสภาพเนี่ยตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ไม่เยอะนะแต่จริงๆแล้วตัวมันโตอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าเริ่มยิ่งมีโควิด -19 ขึ้นมาเนี่ยนะเทรนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปการใช้เวลาไปไหนเห็นไหมคุณบอล
ค่ะค่ะ
จริงจะไปตรงไหนทุกคนจะมีแอลกอฮอล์นะฮะ 70% นะฮะฉีดนะฮะไม่ว่าจะเป็นล้างมือล้างอะไรต่างๆตัวนี้ล้างเวลาไปไหนทุกคนก็มีหมดเลย
ใช่ถูกต้อง ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะผมคิดว่าต่อไปนี้มันจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคน นะครับพกติดตัวไว้หมดเลยหนึ่งหน้ากากอนามัยสองแอลกอฮอล์ที่เป็นสเปรย์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ นะอันนั้นก็คือตัวนี้ก็คือเราน่าจะเป็นผู้นำเข้านะฮะราย top three ของประเทศไทยนะครับ
ค่ะอืม
แล้วของเราเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ที่มาจากไม่เหมือนคนอื่นเขาที่เราเป็น agent ของตัวซาซอล South Africa ก็คือเราไม่ได้มาจากการหมัก นะฮะหมักของตัว molasses ที่ได้มาจาก โรงน้ำตาลหรือมันสำปะหลังหรืออะไรต่างเรามาจาก ถ่านหินนะฮะ
ค่ะ
การสกัด การทำมาจากถ่านหินเพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะไม่มี
ค่ะ
เมื่อไม่กลิ่นไม่มีเนี่ยนะคุณเอาไปใช้เป็นสเปรย์ปุ๊บเนี่ยมัน จะใช้มันจะมีกลิ่นหอมของเอทานอลเลยหรือถ้าคุณเติมน้ำหอมคุณก็เติมน้ำหอมนิดเดียวเองมันก็จะหอมแล้วฮะ
อ่าฮะ
ครับครับ
อ๋อประมาณนี้บอลถามนี้ค่ะดรมีแผนจะซื้อกิจการเพิ่มเติมอีกหรือไม่อย่างไรคะ
ครับผม ครับ ปีนี้คงไม่มีครับปีนี้เราจะไปลงทุนอย่างที่ว่าเนี่ยฮะลงทุน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของตัว ลดตัวก๊าซมีเทนพวกทำความกรีนพวกอะไรต่างๆตัวนี้ขึ้นมาจากของที่ไม่ดีเราให้เป็นของดียังไงบ้างอันนี้เราจะไปลงทุนตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ขออนุญาตถามแบบนี้ค่ะดรมีโอกาสที่เราจะ spin off ลูกๆของเรา
อืม
มาเข้าตลาดเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
อันนั้นก็เป็นอนาคตนะฮะอาจจะ2 ปี 3 ปี
ค่ะ
นะฮะอันนั้นอาจจะมีอยู่ถ้าเรามีก็คือตอนนี้ มีส่วนหนึ่งที่จะอยากเอาเข้า
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะทำปีนี้เนี่ย ต่อไปอาจจะเข้าเพราะว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นมานะครับครับผม
อืม ค่ะ โอเคก็รอติดตามสุดท้ายค่ะอยากให้ทางดรฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักเมกะเคมากขึ้นค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย MGT เนี่ยของเราเนี่ยคนอื่นอาจจะยาก นะฮะเข้าใจยากเพราะมันเป็นเคมีชนิดพิเศษนะฮะแต่ต่อไปนี้เนี่ยนะฮะเราจะทำให้มันพูดเข้าใจง่ายขึ้น
ค่ะ
นะฮะแล้ว ต่อไปนี่อะไรที่เราจะทำในตัวไหนที่มันเกี่ยวกับนะฮะ green เนี่ย green industrial เนี่ยเราจะไปลงทุนตรงนั้น
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากนักลงทุนนะ ว่าหุ้นของ MGT เนี่ยเป็นหุ้นที่โต นะฮะเราจะโตทุกปีแล้วก็จะมีปันผล2ครั้งปีหนึ่ง2ครั้ง
ค่ะ
นะอย่างผลประกอบการปี 2564 เนี่ยเราปันผลเมื่อ ปีที่แล้วเนี่ยปันไปแล้ว 0.3 บาทต่อหุ้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราจะมีการประชุม บอร์ดของ MGT เนี่ย นะฮะของผลประกอบการปี 2564 เนี่ยในเดือนนี้แล้วก็จะมีบอร์ดมีวาระหนึ่งก็คือเรื่องของการ ผลประกอบการแล้วจะปันผลไหมปันผลเท่าไหร่นะมีโครงสร้างสร้างลงทุนยังไงอะไรต่างๆตรงนี้
ค่ะ
นะโดยเฉพาะเรื่องของไอ้ตัวโกดัง
ค่ะ
นะฮะที่เราจะขอเข้าไปในบอร์ดตรงนี้
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ฝากนักลงทุนว่าหุ้นของเราเนี่ยเราจะโตไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็จะมีปันผลให้กับนักลงทุน
ค่ะ โอเค ค่ะ
นะครับก็ขอขอบคุณนักลงทุน ทุกท่านนะฮะที่ให้ความไว้วางใจกับหุ้นของ MGT นะฮะเราจะทำทุกศาสตร์ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ให้กับผู้ถือหุ้นนะฮะกับนักลงทุน นะครับ
โอเค
แล้วก็บอกไว้เลยว่าผมเนี่ยนะฮะ ถือหุ้นเท่าไหร่ก็ยังเท่าเดิมนะฮะสิงคโปร์ก็เท่าไหร่ก็ยังเท่าเดิมมันอยู่เรายังถืออยู่เกิน70กว่าเปอร์เซ็นต์
ไม่มีแผนขายใช่ไหมคะดร
นะฮะ ไม่ได้ขายครับไม่ได้ขายครับไม่ได้ขาย
โอเค
ครับผม
สบายใจค่ะนักลงทุนจะได้สบายใจวันนี้ขอบพระคุณดร.มากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการวันนี้ขอบพระคุณมากค่
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ะ
ขอบพระคุณมากครับโชคดีปีใหม่ครับ
ค่ะ
Happy Chinese New Year ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของ MGT นะโอ้หลากหลายมากมายเทรนที่เขาจะไปนะทั้งโลกใหม่โลกเก่าก็ยังไปอยู่นะก็รอติดตามกันนะเดี๋ยวคาดว่าเดือนนี้เนาะน่าจะมีการประกาศผลประกอบการออกมาในหลายๆบริษัทรวมถึงเมกะเคมด้วยเมื่อกี้ ทางดร.ก็บอกแล้วว่าน่าจะมีผลตอบแทนให้กับนักลงทุนนะแต่จะได้หรือไม่เป็นเท่าไหร่ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ